แต่ถามว่าบำรุงราษฎร์นะเมื่อวาน key message จากการที่ประชุมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับจุดที่ทำให้หุ้นลงนะผมก็คือเรื่องของกำไรไตรมาสหนึ่งนะครับทางบริษัท guidance ต้องเรียกได้ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคาดว่ารายได้จะลงสักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับอันนี้เป็นเรื่องของเอ่อเรื่องของผลกระทบผลกระทบของลูกค้าคูเวตด้วยแล้วก็อาจจะมีเรื่องรอมฎอนที่ช่วงฐานมันไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้มันก็เป็นอะไรที่ตลาดอาจจะ เดิมพอเห็นไตรมาสสี่เริ่มกลับมาพอยืนพื้นได้โตได้นิดหน่อยนะครับก็มีความคาดหวังเชิงบวกแต่พอภาพสะดุดไตรมาสหนึ่งก็มีการหมุนออกมาก่อนนะครับแต่ถามว่าเอ้ยมีนักลงทุนหลายท่านอาจจะถามเราว่าแล้วทีมกลยุทธ์แนะนำเป็นเอ่อหุ้น Deep Value ในระยะกลางยาวนะเรามอง value ของบำรุงราษฎร์เนี่ย จุดสำคัญหนึ่งมันออกมาในที่ประชุมเหมือนกันนะครับก็คือตั้งแต่ปีสองห้าเนี่ยปรับราคาขึ้นเฉลี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วลูกค้าคนไทยก็เรียกได้ว่ายังไม่ได้มี price sensitive กับตรงนี้นะครับถามว่าทำไมเขายินดีจะจ่ายนะครับต้องเรียนอย่างนี้นะว่าในแง่ของสุขภาพนะครับเอาตัวผมเลยก็ได้สมมติถ้าตัวผมมีกำลังซื้อมากพอนะผมก็ยินดีที่จะจ่ายนะเพื่อให้ได้ service ที่ดีที่สุดนะครับดังนั้นเนี่ย price sensitive เนี่ยมันถือว่าน้อยมากนะครับอันนี้เป็นจุดแข็งสำคัญนะครับสำหรับบำรุงราษฎร์นะครับส่วนจุดที่มันเป็นแรง pressure ก็คือเรื่องของอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของคนไข้คูเวตนะครับที่ดูหายหายไว้แล้วไม่มีสัญญาณกลับมานะแต่ผมคิดว่าเรื่องเนี้ยสิ่งที่ตลาด price in เข้าไปแล้วนะก็คือว่า เอ่อตลาด price in ไปแล้วนะครับว่าลูกค้าคูเวตต่อจากนี้ไปเนี่ยคงไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะครับกลับมาเป็นโบนัสนะครับแต่จุดที่ผมคิดว่าผมอ่านแล้วผมเซอร์ไพรส์นะก็คือเรื่องของลูกค้าซาอุนะครับ ซาอุเนี่ยเป็นประเทศที่เราเพิ่งกลับไปสร้างความสัมพันธ์ในช่วงไม่นานมานี้นะครับแล้วถ้าเข้ามาเนี่ยผมคิดว่าจะเป็น new wave ที่ตลาดเนี่ยมองภาพของบำรุงราษฎร์นะครับส่วนอีกคนไข้หนึ่งที่ผมคิดว่าอยากให้จับตานะครับก็ดูคนไข้เมียนมาเผื่อไว้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราเอาทั้งเรื่องของกำไรระยะสั้นมาเกี่ยวข้องด้วยอะไรต่างๆเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยในแง่ของความชอบของพี่ก้อยกับกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยบำรุงราษฎร์อาจจะยังไม่ได้เด่นมากนะครับระยะสั้นยังให้เน้นไปที่ บี ดี เอ็ม เอส ที่เชื่อว่ากำไรอาจจะดูเสถียรกว่านะครับแล้วก็ บี ซี เอส นะครับซึ่งเช้านี้คิดว่าการประชุมเนี่ยมีโอกาสจะเห็น feedback ออกมาในทางบวกนะครับ